สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องภูมิพันธ์ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะนี่ค่ะ
ไปห้องอยากไปห้องกูที
น้องแมวกินข้าวค่ะ
เดี๋ยวมือใด
สวยสดงดงามเลยค่ะ
นี่ละ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
มักนางหู
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ รถก็เยอะเนาะหน้าบ้าน มาลูกมามากินค่ะ สีดำยังไม่มาเลยค่ะ
หมอบเลยนะ
หืม แมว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 
อย่าดุ้งนะ มันย่านคนคนหลังมันย่าน
แมวจะโตบัดนี้
มากินลูกมากินเร็ว
แมวแมวที่ตายอะมา
เดี๋ยวเอาไปให้กินทางนู้น
มายัง นะมายังสองโต
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
มายังสองโต
ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องภูมิพันธ์ตุลากัน
มายังยังสองโตหลายนี้
พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ